ค่ะสีของขนมนะคะสีขนมที่เราทำเป็นขนมไทยเนี่ยได้จากสีธรรมชาติหลายๆชนิดด้วยกันอย่างเช่นที่นิยมทำกันเป็นส่วนใหญ่ก็คือสีเขียวนะคะซึ่งเราเอาจากใบเตยนะคะใบเตยที่ แก่จัดนะคะเอามาโขลกนะคะให้ละเอียดหรือมาบดให้ละเอียดแล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำนะคะก็จะได้สีของขนมที่เป็นสีเขียวใบเตยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ สีประเภทที่2นะคะก็คือสีน้ำเงินนะคะซึ่งเราได้มาจากดอกอัญชันนั่นเองนะคะเป็นการเราก็ไปเด็ดกลีบดอกอัญชันให้เอาเฉพาะกลีบนะคะเอาขั้วทิ้งไปแล้วก็เอามาต้มนะคะหรือว่าแช่ในน้ำเดือดนะคะก็จะได้สีดอกอัญชันที่สวยงามนะคะ แต่ถ้าอยากให้ได้เป็นสีม่วงนะคะเราก็บีบมะนาวลงไปก็สีดอกอัญชันก็จะกลายเป็นสีม่วงก็จะได้สีเพิ่มมาอีกสีนึงค่ะ สีต่อไปนะคะก็คือสีเหลืองนะคะสีเหลืองเนี่ยเราได้มาจากขมิ้นนะคะหรือว่าฟักทองนะคะสีเหลือง จากธรรมชาตินะคะก็เอามาทำเป็นส่วนประกอบหรือว่าสีของขนมนะคะที่เห็นอยู่โดยทั่วไปนะคะถ้าเป็นสีแดงนะคะเราได้มาจากกระเจี๊ยบนะคะก็คือ ดอกกระเจี๊ยบนะคะที่เอากระเจี๊ยบนี่มาต้มนะคะแล้วก็คั้นนะคะให้ได้เป็นสีแดงของน้ำกระเจี๊ยบนะคะแล้วก็เอามาผสมเป็นขนมนะคะเป็นส่วนประกอบของแป้งหรือว่าก็ขนมนะคะ ส่วนสีดำนะคะปัจจุบันนี้ไม่ค่อยนิยมมาทำกันนะคะเพราะว่ากรรมวิธีในการทำนี่ค่อนข้างจะยุ่งยากนะคะสีดำเนี่ยสมัยก่อนเราใช้กาบมะพร้าวเอามาเผานะคะแล้วก็บดให้ละเอียดนะคะแล้วก็ คั้นเอาเฉพาะสีของสีดำนะคะของน้ำสีดำนะคะเอามาทำเป็นขนมปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าขนมที่ทำมาจากสีดำก็คือ วุ้นดำที่เราเห็นอยู่โดยทั่วไปนะคะทำมาจากสีของกาบมะพร้าวนะคะที่เอาไปเผาไฟนะคะนั่นเป็นสีจากธรรมชาติที่เราเห็นอยู่โดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นสีเขียวใบเตยนะคะสีเหลืองฟักทองนะคะสีแดงกระเจี๊ยบนะคะสีน้ำเงินดอกอัญชันหรือสีม่วงดอกอัญชันแล้วก็สีดำจากกาบมะพร้าวนะคะ เป็นสีธรรมชาติที่เอามาทำเป็นส่วนประกอบของขนมแล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพด้วยค่ะ กลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมของ ขนมนะคะที่ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นกลิ่นหอมที่เราได้มาจากน้ำลอยดอกมะลินะคะดอกมะลินะคะที่บานอยู่หน้าบ้านนะคะเราไปเก็บมาตั้งแต่เช้านะคะกลิ่นก็ยังหอมอยู่นะคะเอามาแช่น้ำต้มสุกนะคะน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะแช่ดอกมะลินะคะไว้ สัก1คืนนะคะแล้วก็ตอนเช้าค่อยไปเอาน้ำดอกมะลินะคะเทแล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำนะคะจะได้กลิ่นหอมของดอกมะลิแล้วเอามาทำเป็นส่วนผสมของขนมนั่นเองนะคะ กลิ่นที่2นะคะก็คือกลิ่นใบเตยนะคะก็ไปตัดใบเตยนะคะเป็นตัดเป็นท่อนเล็กๆนะคะเอามาใส่ในขนมเพื่อ เพิ่มความหอมของกลิ่นใบเตยลงไปด้วยนะคะคือ อาจจะใส่ตัดเป็นท่อนยาวๆนะคะใส่ลงไปในขนมตอนที่ทำนะคะอาจจะ ยกตัวอย่างเช่นการทำข้าวเหนียวกวนนะคะ เราอาจจะใส่ใบเตยลงไปสัก1ใบ2ใบนะคะตัดเป็นท่อนเล็กๆใส่ลงไป ให้ขนมนั้นมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็กลิ่นสุดท้ายก็คือกลิ่นเทียนอบนะคะกลิ่นเทียนอบเนี่ยเราเห็นอยู่โดยทั่วไปนะคะที่เราทำขนมนะคะเทียนอบมันมี2ด้านนะคะเราก็จุดไฟทั้งสองด้านนะคะให้เทียนนั้นติดสักนิดหนึ่งแล้วก็ดับนะคะแล้วก็เอาเทียนไปใส่ในขวดโหลนะคะหรือว่าใส่ลงไปในขนมที่เราทำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะเราก็จะได้ขนมที่มีความหอมของกลิ่นเทียนอบนะคะที่น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นขนมกลีบดำดวนนะคะที่มีความหอมของเทียนอบที่เรา เคยทานกันนะคะกลิ่นทั้ง3อย่างนั้นมาจากธรรมชาติแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนทานขนมด้วยนะคะ เป็นกลิ่นธรรมชาติล้วนๆนะคะที่เราทานขนมอยู่แล้วก็นึกถึงธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเทียนอบนะคะกลิ่นใบเตยหรือว่ากลิ่นของดอกมะลินั่นเองนะคะ